คุณผู้ชมคะหลังจากที่ประเทศไทยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นเริ่มดีขึ้นนะคะ อย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดนั่นก็คือเรื่องของการเปิดประเทศรับการท่องเที่ยว และมาตรการต่างๆ เพื่อผ่อนคลายให้คนในประเทศได้ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา เห็นได้ชัดนั่นก็คือเรื่องของการเปิดผับบาร์คาราโอเกะค่ะ
เธอน่ะเป็นหรือเปล่ามาได้แวบแรกที่หันไปมันก็หัวใจอย่างแรง เธอไม่รู้ว่ามาแบบไหนมันทำให้ฉันหวั่นไหวและหลงไหลอย่างแรง
สำหรับสองปีที่ผ่านมาถามว่าเหนื่อยแล้วหนักกับอะไร เหนื่อยในที่นี้คือ เหนื่อยกับ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะภัยธรรมชาติหรือโรคระบาด อย่างที่เรารู้กันว่าทั่วโลกเขาก็เป็น เหนื่อยในที่นี้คือเราเป็นผู้ประกอบการอะ ลูกน้องเรา ห้าสิบหกสิบ คนนะคะต่อร้าน ซึ่งมีมีสองธุรกิจที่นี่ ก็คือค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงมากๆ คือชีวิตเปลี่ยนอะเปลี่ยนจากที่ว่าเออเราสามารถ plan ได้ว่าอย่างอย่างปีนี้เราจะทำอะไรเพิ่มหรือหรือปีหน้าเราจะวางแผนอย่างไรเกี่ยวกับร้านเรากลายเป็นว่าทุกอย่างมันมันมันหยุดหมดเลย หนักหนักตรงที่นี้ก็คือหนึ่งค่าใช้จ่ายที่ที่มันเพิ่มพูนเข้ามา ในแต่ละเดือน ตอนช่วงระยะเวลาสามเดือนแรกหกเดือนแรก เราคิดว่ามันอาจจะจบ แต่ไม่จบไหมคะมันมันยังดึงยาวจนถึงแบบสองปีสองปีกว่า แล้วพอเวลาที่เราปิดไปนานๆเนี่ยกลับมาเปิดใหม่เนี่ยเราก็ต้องลงทุนใหม่ ไม่ใช่ว่าเรามีร้านแล้วกลับมาเปิดได้เลยนะคะหนึ่งลูกน้องเราก็จะต้องหาคนใหม่ๆเข้ามา สองสถานที่ ซึ่งสถานที่ตรงนี้เนี่ย เป็นธุรกิจ สถานบันเทิงใช่ไหมคะถ้าไม่ได้เปิดนานๆเนี่ย ของหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะมีทรุดโทรมแล้วก็เสื่อมโทรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินหลายหลักเหมือนกัน เราตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเรียกว่าเราคุยกับลูกน้องทุกๆสามเดือน เพราะเราไม่รู้ว่าทางรัฐบาลหรือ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 ทาง โรคระบาดเนี่ยมันจะบรรเทาไปได้ตอนไหนเราไม่รู้ว่าวัคซีนที่เราได้มาเนี่ยมันจะใช้ได้ดีขนาดไหนจน กระทั่งที่ว่าลูกน้องเราก็เข้าใจ เข้าใจในที่นี้ก็คือบางคนเนี่ย อาศัยแค่ว่าขอแค่มีเงินค่าห้องก็พอแล้วให้เราช่วยเหลือทางด้านนี้หรือหรือตอนแรกๆเนี่ยช่วงวิกฤตแรกๆเนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะไม่นานเพราะตั้งแต่เราเกิดมาไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้นะคะเราก็ได้มีการรวมตัวเกี่ยวกับผู้ประกอบการทาง Walking Street เองก็ดีหรือทางเมืองพัทยาเองก็ดีเนี่ยผู้ประกอบการก็ได้มาช่วยเหลือภาคประชาชนด้วยทางนี้ก็มีการทำอาหารแจกมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งซึ่งเรารู้ว่ามันหนักมากๆสำหรับพวกเรา การปรับในที่นี้เนี่ย รูปแบบต่างๆเนี่ยวิวอยากจะให้มองย้อนกลับไปตั้งแต่แรกๆซึ่งเรารอคอยวัคซีนมาก่อนเราคิดว่าพอเรามีวัคซีนแล้วเนี่ย น่าจะทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางอ่าเราเป็นภาคเอกชนใช่ไหมคะ หนึ่งเราก็มั่นใจในการทำงานของรัฐบาลนะคะทางภาครัฐเองแล้วก็ทางในส่วนของ สถานีตำรวจสภ.เมืองพัทยาหรือทางเมืองพัทยาทาง อำเภอบางละมุงก็มีการประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับว่าร้านที่จะกลับมาเปิดเนี่ยเราจะต้องปรับรูปแบบหนึ่งคือพนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนครบนะคะตามจำนวนคือสองโดสถึงสามโดส สองก็จะต้องมีการตรวจ เอ ที เค นะคะของพนักงานเนี่ยตรวจทุกสามวัน ส่วนลูกค้าเนี่ยเขาจะมีการตรวจอยู่แล้ว ซึ่งมันจะมีแอปพลิเคชัน ที่สามารถช่วยให้เราดูได้ว่าลูกค้าเนี่ยได้ตรวจ เอ ที เค มา กี่วันแล้วตรวจที่ไหนอะไรอย่างไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีเนี่ย แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีจุดตรวจ คอยบริการให้กับลูกค้า ราคาก็ย่อมเยาค่ะบางร้านก็ตรวจฟรีอย่างร้านนี้ก็ตรวจฟรี แล้วก็ ลูกน้องก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตคือหนึ่งเราต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เกิดใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะกลัวกันไปหมด แต่ตอนนี้วิวคิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือทำยังไงที่เราจะดำรงชีวิตต่อไปได้ด้วยที่ว่าเราทำงานไปด้วยเปิดร้านไปด้วยลูกน้องมีงานทำด้วยสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าโรคระบาดก็คือการที่เราไม่มีอาชีพนะคะ สำหรับตัวของวิวเองนะคะในฐานะของผู้ประกอบการเนี่ยสามารถพูดแทนหลายๆคนเลยก็ได้ เรารู้สึกว่าดีใจที่เราได้กลับมาเปิด เพราะหนึ่งมันนานมากๆนะคะสองปีกับธุรกิจแบบเรา เราต้องยอมรับว่าสังคมพัทยาเมืองพัทยาของเราเนี่ยอันดับหนึ่งคือการท่องเที่ยว สองก็คือลูกน้องเราได้กลับมามีงานทำเรายินดีตรงนี้มากๆซึ่งมาตรการทุกอย่างวิวเชื่อว่าทุกร้านผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยทำได้นะ เพราะที่ว่าเราอยากจะกลับมาเปิด ให้มันเต็มที่ที่สุดอยากจะให้เมืองพัทยาเป็นเมืองที่ไม่หลับไหลเนี่ยได้กลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่งคิดถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะ ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากจะเป็นโซนเอเชียทั้งหมดนะคะยุโรปเนี่ยอาจจะมีบ้างปะปายก็จะมีพวกอินเดีย โซนอาหรับ แบบนี้ค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะที่วิวที่ที่ที่เห็นอยู่ที่กลับมา รัฐบาลจะต้องทำอย่างไร สำหรับที่จะให้เมืองพัทยากลับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมคะหนึ่ง คือ จะต้องมีการฟรีดอมมากกว่านี้ เปิดเมืองมากกว่านี้ แล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวให้ได้มากกว่านี้ ย้อนคำถามนะคะ เปิดเมืองให้มากกว่านี้คืออะไร เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาจะมาผ่านเอเจนซี่ ไม่ค่อยได้มีความรู้เกี่ยวกับว่า ทำ ไทยพาสอย่างไงทำอย่างไรจะเข้าเมืองไทยได้ เขาจะเสียไปกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะคะ หรือว่ามีการให้น้องเนี่ยทำประกัน เวลาเขาป่วยมาหรืออะไรมากว่าจะเข้าเมืองไทยได้ แต่ตอนนี้วิวดีใจที่ว่ารัฐบาลได้มองเห็นจุดตรงนี้ว่า เอ้ย ถ้าเกิดไม่มีน่าจะดีกว่า เพราะหลายๆประเทศเขายกเลิกกันหมดแล้ว ใช่ไหมคะ สองคือ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วย จะต้องให้พวกเรา ภาคเอกชนเนี่ยได้เข้ามีบทมีบทบาทมากขึ้น อย่างเช่น การโปรโมทขายเหล้าหรือโปรโมท ร้าน ค่อนข้างที่จะมีส่วนจำกัด ของการทำธุรกิจแบบนี้อะค่ะ ซึ่งอยากวิวอยากจะขอความเห็นใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะว่าเราเป็นธุรกิจภาค สถานบันเทิง เราก็ทำงานสุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมองเห็นพวกเราตัวเล็กๆบ้าง นะคะ อยากให้มองเห็นพวกเราตัวเล็กบ้าง เราก็ทำทุกอย่างถูกต้อง เราก็เป็นคนทำมาหากินสุจริต เพราะว่าถ้าพวกเราอยู่ได้ลูกน้องเราก็อยู่ได้ อีกสิบคนร้อยคนสองร้อยคน ธุรกิจสถานบันเทิงมีเยอะแยะมากมาย ในพัทยา สามพัน สี่พัน แห่ง คนเป็นล้านนะคะ ที่ตกงานอยู่ อยากจะขอเห็นใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเรากลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ความสุขตรงนี้ก็คือได้เห็นได้เห็นร้านกลับมาเปิด ได้เห็นนักท่องเที่ยวมามีความสุข มาสนุกสนานเกี่ยวกับธุรกิจของเรา เกี่ยวกับร้านของเรา มีความสุขที่ได้เห็นลูกน้อง ได้มีอาชีพ ได้มีเงินไปดูแลครอบครัว มีความสุข ถึงจะไม่สุดนะคะ ก็ได้เห็นความหวัง เรายังมีความหวังว่าพัทยาจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่วันใดก็วันหนึ่ง